เฮ้ยพวก ว่าไง
โอเคมามุกไหนเนี่ย
ไม่มีมุกแค่มาทักทาย เพื่อนรัก
โลกฉันขอบอกเลยนะดาวอังคารคือเพื่อนรักของนาย
ไม่ใช่อีกแล้วเขากับดวงจันทร์บังคับให้ฉันขอโทษที่ไปพูดว่าดวงจันทร์ไม่เจ๋งเท่าดาวเคราะห์
อ๋อ หมายถึง เรื่องแค่นี้อะนะ
พวกดวงจันทร์ต้องเจียมตัวไว้ ก็ใหญ่อยู่นะ
แล้ว มันต้องแคร์ด้วยเหรอ
ใช่จริงด้วย ฉันใกล้จะไปขอโทษขนาดนี้เลยแต่นายช่วยฉันคิดใหม่เพื่อนรัก
นายอย่าเรียกฉันแบบนั้นได้ไหมมันโคตรจะแปลกเลย
โลก อย่าทำแบบนี้
แกต้องการอะไรไอ้ดาวพุธ
หยุดเรื่องอะไรก็ตาม ตรงนี้ไง ทีนี้ช่วยเลิกส่งเสริมนิสัยเสียของกันและกันที
นิสัยเสียเหรอนี่โลกกับฉันน่ะเป็นดาวเพื่อนบ้านกันจริงสิเรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่าขนาดของเราก็เกือบจะเท่ากันมีความลึกและความหนาแน่นพอๆกันแถมเรายังเกิดพร้อมกันด้วยซ้ำฉันแทบจะเป็นโลก 2.0 อยู่แล้ว
จริงด้วย ฉันไม่น่าไปถามเลยนะ
รู้อะไรไหมดาวพุธถ้านายจะบอกเป็นครั้งที่100ว่าดาวศุกร์มีสิ่งมีชีวิตไม่ได้ก็หุบปากซะ มาเถอะดาวศุกร์ไปกัน
ใช่ไปกันเถอะเพื่อนรัก
เอาจริงนายพูดถูกมันโคตรแปลกเลย
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร